วันนี้เราผ่านมาแถว เส้นบรมราชชนนีก็เลยผ่านมาเจอตลาดค้าส่งตลาดธนบุรีนั่นเองครับผมตลาดนี้คือดังมากยังไม่เคยมาเลยจะมาดูว่าวันนี้เรามีอะไรให้กินกันบ้างนะจ๊ะกำลังหิวพอดีเลยไปค่ะ ตัวละสองร้อยเก้า ปลาอะไรอ่ะ เอาอ้วนๆใหญ่ๆเอาใหญ่สุดเลย ปลาเชอร์บอท
โอ้ยกุ้งมังกร โอ้ย
หอยงวงช้าง
โอ้ย
หอยงวงช้างเป็นๆไม่เคยเห็นหอยเป๋าฮื้อตัวเป็นๆเลยอ่ะ มีกระดอง เขาบอกว่ากินเป็นซาซิมิ
เยียโลเกือบสามพัน
ลองไหมหอยเป๋าฮื้อโอ้ยกุ้งใหญ่มาก ที่นี่ก็คือแบบมีทั้งตลาด เป็นแนวตลาดสดแล้วก็ของของพร้อมทาน อุ้ยหอยนางรมตัวละห้าสิบบาทน่ากินมาก ใครชอบหอย อันนี้ตัวละห้าสิบอันนี้ตัวละห้าสิบเหรอคะ หอยนางรมของอะไร กุ้งแชบ๊วยก็ใหญ่มาก อันนี้คือลานตามากขนาดเข้ามาเจอแค่ร้านสองร้านแรกเราไปดูมันจะเป็นร้านปลาหมึก ไข่ปลาหมึก แบบนี้ไม้ละเท่าไหร่คะ แบบนี้ไม้ละร้อยห้าสิบถูกกว่าแถวบ้านเราอีก เขาเรียกอะไรอ่ะ ไข่ปลาหมึก เราเล็งไว้ก่อนเนาะว่าจะเอาร้านไหนมั่งเล็งๆไว้ก่อน <laughs> สำรวจก่อนรอบที่หนึ่ง อันนี้ใครแบบสายกุ้งเผา ชอบกุ้งเผาก็สั่งได้
โอ้โห กุ้งมันเริ่มเลยว่ะ ดูกุ้งดิ โอ้โห โอ้ สองตัวโลได้บ้างเนี่ย โอ้โห
ดูมือ ใหญ่กว่ามืออีกอะ
มาดูกุ้งมังกรเลย
อันนี้น่าจะถูกใจพวกสายคนจีนนะแบบพวกนักท่องเที่ยวคนจีนโอ้
โอ้โห โอเค
กุ้งมังกรเจ็ดสี โลละพันห้าร้อยบาท โอ้ดูดิ
ตัวนี้สองโลได้ อ๋อ เขาแบบเผาแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้ไง
นี่ค่ะกุ้งมังกรขายเยอะมากเลยอ่ะแสดงว่าเขาฮิตกินกันหรือเปล่าแบบนักท่องเที่ยวจีนกุ้งมังกรเจ็ดสี อ๋อร้านเดียวกันปะ พี่ไปไปดูไปไปดู โอ้ขอดูหน่อย โอ้ โหใหญ่มาก เดี๋ยวดูก่อน ถ่ายคลิปก่อนขอได้ไหม ลองดูก่อนลองดูก่อน ว่าไปทำอะไรมาคะ
กุ้งแม่งตัวเริ่มเลย
เขาขายเท่าไหร่อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ ตัวละเก้าร้อยแปดสิบ ตัวละเก้าร้อยแปดสิบ
ถามแม่เอาปะเนี่ย
ปกติเราซื้อ
พันสาม
พันกว่านะ โทรไปถามแม่ก่อนเอาปะ อันนี้สดๆเลยปะ
อ๋อ ถ้าไม่ตาย โลสามพันห้า สามพันแปดจะเหรอ พอมันตายแล้วก็เลยถูก
หมดโซนอาหารสดแล้ว เราก็จะไปโซนอาหารแบบพวกผลไม้ผักแล้วก็ของของทานกันบ้างค่ะ
โอ้ ทุเรียนหอมไม่หายเลย
นี่โซนผลไม้แตงโมมะม่วงทุเรียน มะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะม่วง มะพร้าวก็มีแตงโม ทุเรียนน่ากินมากกำลังอยากกินเลยอ่ะ
แม่งน่ารักจะรับบัตรนะ อยากแดกกุ้งมังกรชิบหายเลยป่ะ
ตัวละเท่าไหร่ลองไหม
พันกว่าบาทเอง
<laughs> ไหนๆก็มาเหรอ
อืม
กินกุ้งมังกรกินกุ้งเผาไม่ดีเหรอ
มังกรน่าลองว่ะ
ได้ตั้งหลายตัวมังกรมันน่าจะแบบเนื้อแข็งๆที่ระยอง อ๋อนี่เป็นโซนผลไม้ มีหลากหลายให้เลือกหลายชนิดเลยนะคะแต่ตอนนี้คือแบบโฟกัสที่ทุเรียนเลย เราจะไปหาโซนของพร้อมทานกันบ้างค่ะโหตลาดนี้ใหญ่มาก น่ารักคนมาที่มากินกันเยอะเพราะว่าของครบหมดเลยแล้วตลาดเขาสะอาดมากๆเลยนะ ส้มตำจัดจ้านแบบจัด แดงแหนมเนือง แหนมเนืองชื่อดังร้านแดง เคบับก็มีค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
เห็นเลยอยู่ข้าว
เออ สำรวจรอบนึงแล้วต่อไปจะกินอุ้ยมา มะม่วงน้ำปลาหวานร้านนี้ก็น่ากินอ่ะ อันนี้ขนมจีบ กินเนาะ ขนมจีบทอดมันกุ้ง อันนี้ก็จะแนวเกาหลีอ๋อมีเกาหลีอิตาเลียนด้วย ขนมนี้ชอบมาก
ชอบมาซื้อหน่อยอุดหนุนตลาดเขาหน่อย
เออไม่ซื้อเลย เอานี้กล่องหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ เจ็ดห้าค่ะ ตลาดตรงนี้ปิดกี่โมงอะคะ ตาจ๊ะตรงโซนนี้เขาปิดกันกี่โมงปิดกี่โมง ประมาณทุ่มกว่าทุ่มกว่า อ๋อนี่ใกล้ปิดแล้วอะดิ เราไปตลาดไหนทำไมเราต้องมาเฮียทุกครั้งเลย ไปเฮียเขาจะตลาดจะวายอะ
บรรยากาศสวยเนี่ย ไซส์เท่ากันหมดเลยไหม อ๋อก็ กันไหนก็มา ตลาดที่นี่วายไวนะ
เขาเปิดตั้งแต่เช้าแล้วไง เขาบอกว่าสองทุ่มครึ่งก็ไม่มีใครเดินแล้ว ประมาณทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว ใส่ถุงเลย เราดูตอนแกะ อันนี้คือแบบแงะกันมาสดๆ หอยนางรมสี่ตัว
ตัวละห้าสิบ
แก ตัวละห้าสิบถ้าเกิดว่าเป็นกล่องอะกล่องละร้อยได้สามตัวแต่ว่าอันนี้น่าจะสดกว่าก็คือตัวละห้าสิบบาท ต้องไปลิ้มลองว่าสดจริงไหม สดจริงไหม <laughs> เขาก็มีจุดบริการช้อนส้อมตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ สามารถเดินมาเอาได้เลย หยิบช้อนส้อมตะเกียบไปใช้แล้วอย่าทิ้งน้องลงขยะนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจุดคืนภาชนะหลังจากทานเสร็จแล้ว อันนี้เราก็คือมาที่โต๊ะแล้วนะคะ หลังจากไปช้อนส้อมมา อันนี้ก็คือเป็นเมนูหอยนางรมที่แกะออกมาจาก เปลือกเรียกว่ากระดองเหรอ เขาก็มีช้อนมาให้เรียบร้อย กุ้งมังกรก็ไม่ได้เอามานะ เพราะว่าเอ่อตัวใหญ่แล้วก็แบบดูแบบบิ๊กบึ้มเกินไปไม่ค่อยกล้ากินแล้วมันแค่สองคนด้วยเพราะว่าสองคนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ต้องมาแบบเป็นปาร์ตี้หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยจัดเป็นกุ้งเผามาธรรมดาธรรมดานะคะพอคลุกกริบ นี่กุ้งเผาอันนี้กล่องนี้เท่าไหร่นะ
สามร้อย
กล่องนี้โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะสามร้อยบาทนะคะ ร้านกุ้งเผาเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนี่อ่า อันนี้ก็คือแบบเอาใจสายซีฟู้ดมากเลยนะสำหรับใครชอบกินพวกซีฟู้ดอ่ะ อันนี้เขาก็ปลาหมึกซื้อพร้อมเขาก็ย่างให้เลย อันนี้ก็จะเป็นหอยหวานย่าง แค่แกะน้ำลายก็ สองแล้ว แล้วก็มีน้ำจิ้ม สองอย่าง เลือก สวยมาก ตัวใหญ่มากโลละสองร้อย อร่อย เยี่ยม ก็ถือได้ว่ามีของกินให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ตลาดสดธนบุรีนะคะ จัดเต็มมากๆเลยใครยิ่งใครชอบแบบแนวสายซีฟู้ดนะคะ ต้องมาเลยคือของสดใหม่และใหญ่มากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย